ฟาร์มเอนเดอร์แมนแบบง่ายๆ ฉบับคนงบน้อยนะครับผม อย่างแรกนะครับก็ต้องมาที่ DN ก่อนแล้วก็กำจัดมังกรทิ้งก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้สร้างง่ายๆ ไม่ใช่อะไรนะ มีมังกรอยู่บางทีมันมากวนนะ คือกวนเยอะเลยแหละ จากนั้นนะครับหาพื้นที่ซึ่งผมแนะนำเป็นพื้นที่ เรียบๆสูงๆหน่อยก็ดีนะครับเนี่ยอย่างเช่นประมาณตรงเนี้ยเอาแบบสูงๆหน่อย เพราะว่าเราต้องขุดลงไปเยอะนะ43บล็อกซึ่งมันก็เกือบๆข้างล่างอ่ะ เกือบหลุดอ่ะ แล้วก็ mark จุดนะครับ นี่จะ mark แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกด้านใดด้านหนึ่ง ขุดหลุมนี่ครับ แบบนี้4บล็อก แล้วขุดลงไปนะครับ43เอาแค่42ก็พอละขุดต่อไปอีก42บล็อกนะครับ1ขุดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าลึกจัดเลยนะ43บล็อก ถ้าขุดไปอีกประมาณ 4-5 บล็อกก็น่าจะร่วงThe End ไปแล้ว จากนั้นนะครับ หาทางใดทางหนึ่งแล้วกัน เราจะทำเป็นแบบที่อยู่ของเรานั่นเองครับ ห้องข้างล่าง ขุดไป นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็วางกล้องไว้ครับ ตรงนี้ทำเป็นจุดสังหารแหละ ไอ้กล่องนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่วางผิด จากนั้นนะครับ วางกล้องแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเอ้ย ยังไม่ทันไรมึงตกมาใช่ไหม นะครับ กดแบบนี้นะครับ กดย่อ แล้วกดวางไปที่กล่องนะครับ โอ้ย Enderman กะจัด ขออนุญาตสั่งสอนกัน แตก นี่ครับ วางกดไปที่กล่อง อันนี้คือปัญหาหลักๆเลยนะ แบบพี่ครับทำไมของไม่เข้ากล่องนี่แหละ ส่วนตรงนี้ทำไงก็กดย่อเหมือนกันครับ แต่เล็งไปที่ copper ข้างหน้า อันนี้ไม่เกี่ยว กดผิด เนี่ยเล็งปุ๊บ แล้วกดแค่นั้นเอง กดย่อด้วยนะ จากนั้นนะเอา slab มา slab นี่ใช้แบบไหนก็ได้นะ กดย่อเหมือนกันครับ วางไว้บน hopper ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นี่ เห็นไหมครับ เราจะมีที่ตีแล้วตรงนี้อาจจะตีไม่ถึงทำไง ขุดไปข้างๆได้ครับ นี่ประมาณนี้ แต่อย่าใกล้เกินนะ บางทีแบบ แขน Enderman มันตีเราได้นะ ก็อยู่ห่างๆหน่อยก็ดี ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ขุด ต่อไปอีก ให้แบบมันไกลจากจุด สังหารเราเนี่ย อย่างน้อยๆ2บล็อกนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำอะไรขึ้นไปข้างบนและไม่ไปรบกวนการสร้างฟาร์มในอนาคตนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม 1 2 เว้นไว้ แล้วขุดขึ้นไปเลยป๊าด ซึ่ง จะใช้บันไดลิงแล้วกันเพราะง่ายๆ และสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วผมขอให้ปีนี้สมหวังกับความรักนะครับสำหรับคนที่ถูกใจนะ ตัวผมเองก็ ไม่พูดดีฝ่าไปครับผมไปต่อ อุ้ยตกเดี๋ยวนะ2บล็อกเปล่า โอเค แบบนี้ได้นะครับ จากนั้น ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ของสำหรับการทำขั้นตอนต่อไปเลยแล้วกัน ป๊าบตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า น้องมาแล้วกันนี่ ประมาณนี้ครับก็ name tag ก็สำคัญนะ จากนั้นทำไงต่อนะครับ ขุดข้างๆเหมือนเดิม แต่ไม่ลึกแหละ เอาแค่ บล็อกเดียวพอนะ แบบนี้ครับ เว้นห่างจากไอ้จุดที่เรา mark เนี่ย2บล็อก ทั้งสองข้างเลยนะ แหมเกะกะจัง Enderman ปั๊บปั๊บซึ่งไอ้ฟาร์มแบบนี้เอาจริงคือ มันทำมานานแล้วนะครับมันมีอยู่นานแล้วแต่สำหรับบางคนที่แบบพี่ครับแล้วไอ้ฟาร์มเอนเดอร์แมนที่แบบเห็น เยอะๆออกไปจาก เขาเรียกไงอะ DN เนี่ย มันทำได้ไหมครับทำได้นะครับแต่ว่า bedrock มันจำกัดหลายๆอย่างนะครับก็เลยทำแบบนี้ก็น่าจะดีๆก็ดีกว่ามาทำง่ายกว่าไม่ใช่อะไร จากนั้นทำไงต่อ เอาป้ายมาครับ ปุ๊บวางตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นบล็อกที่ผม mark ไหม กดปุ๊บแบบนี้ปุ๊บ จากนั้น trapdoor ตรงนี้ปั๊บปั๊บข้างนี้ข้างล่าง ซึ่งเอาจริงผมเคยทำสอนไปแล้ว แต่แค่ไม่ได้ลงแค่นั้นเอง มันอยู่ใน นั่นแหละ นานมากคลิปเก่าๆเลย จากนั้นก็วางน้ำครับสองมุม วางน้ำทำไมพี่ครับ Enderman ไม่โดนน้ำไม่ใช่เหรอมันโดนน้ำไม่ได้ก็ใช่ครับเราจะล่อให้มันเข้าลงแค่ทางเดียวแค่นั้นเองอุ้ย โอ้โหมันโดนน้ำอีกแล้ว จากนั้น ถ้าเล่น Survival ก็อาจจะทำทีหลังก็ได้นะเอ้ยวางน้ำต้องวางก่อนนะครับทำไปขั้นตอนต่อไป เนี่ยปุ๊บอย่าลืมพับไว้ด้วยอันตรายนะครับ ต่อขึ้น2บล็อก อ่ะ วางรางรถไฟนะครับจากนั้นก็ บริเวณข้างๆเนี่ยปิดไว้ก่อน อันนี้คือการรถไฟตกรางนะ การไว้ที่ฝาแก้นะครับ มาแล้วมันเริ่มมองกันแล้ว แล้วก็ให้ปิดไว้ก่อนนะ ปิดบริเวณข้างๆไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาขุดออกทีหลัง ถ้าไม่ปิดแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตนะ ปรับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเล่น Survival แนะนำให้ เล่น Survival นะแนะนำให้วางบันได เผื่อไว้ก็ได้เผื่อเราเอาไว้ปีนนะครับจากนั้นก็วางรถราง จากนั้นก็ขั้นตอนสำคัญ หนึ่งอย่างนั่นคือการเรียกไอ้หนอนที่มันวาร์ปได้ครับซึ่งต้องใช้ Ender Pearl เยอะมากเลยนะก็แล้วแต่ดวงคนนะแล้วปาไปเลย ถ้าดวงดีหนอนมันก็จะออกมาไวครับแค่นั้นเอง ซึ่งอาจจะถ้าเล่น Survival นี่ต้องเตรียมอาหารเตรียมอะไรนะครับเพราะบางทีมันติด หมายถึงว่าโอ้โหเนี่ยหลุด อุ้ย เพราะบางทีเนี่ยปลา Ender Pearl ใช่ไหมมันมี damage ครับเหมือนกับว่าเราไปกระแทกบล็อกอะไรประมาณเนี้ย เตรียมอาหารไว้ด้วยเอาไว้ฮิวเลือดตัวเอง แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือ ไอ้โหมดเนี่ยห้ามเป็น peaceful นะครับ peaceful มันเป็นโหมดปลอดภัยใช่ไหมบางทีไอ้ตัวนั้นอาจจะไม่เกิดให้ปรับ hard หรือไม่ก็ normal ไปเลยนะครับง่ายฝ่า นะครับเรียกต่อโอ้ย โอ้ย โอ้โหในที่สุดเกิดได้ทีนะครับถ้าเล่น Survival นี่มันตีเรานะครับก็ต้อง วิ่งออกให้ไวโอ้ยแล้วก็ใส่ name tag ให้น้องด้วย อย่าบอกนะว่า ผมแนะนำให้อย่าเพิ่งวางรถรางเลยดีกว่าเพราะมันจะวางใส่ name tag ไม่ได้นะบางครั้งใส่ name tag ปุ๊บก็ อาจจะหาช่อง วางรถรางครับแล้วปื๊ดนี่เสร็จแล้ว จากนั้นทำไงต่อ จากนั้นก็เอาบล็อกปิดข้างบนหัวไว้ ปิดไว้เลย แล้วขุดข้างๆเลยครับ ข้างๆนะย้ำว่าข้างๆนะครับส่วนในข้างที่เราเอาไว้กันรถรางก็ไม่ต้องนะครับ ปล่อยไว้ นะครับไอตัวไหน Enderman ตัวไหนอยู่ใกล้ๆมันเห็นมันก็จะเฮ้ยไอเหี้ยนี่แม่งสตูนี่หว่ามาที่ฝั่งป๊อปป๊อปป๊อปประมาณนี้โอ้โหมาแล้วเริ่มชุลมุนแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการฟาร์มก็ลงไปข้างล่าง เตรียมดาบหน่อยแล้วกัน โอ้ย ตกมาตุยหรือเปล่ายังนะ เอาหมัดตีตุยไหมเนี่ย เนี่ยนี่เห็นไหมเอาหมัดตีพอดีตุยนะครับเราไม่ต้องใช้ดาบด้วยเปลือง ใช้หมัดต่อยเอา ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งมันจะมาเรื่อยๆนะครับ แค่นั้นไม่มีอะไร เสร็จแล้วจุย เสร็จจริงนะเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว เอ้ยมาอัปเกรดหน่อยดีกว่าพี่ครับผมอยากให้มันแบบไอ้ตัวข้างๆมันมองไม่เห็นนะพี่ผมอยากให้มันมองเห็นเหมือนกัน ทุบรางรถไฟทิ้งนะครับซึ่งอันเนี้ย ต้องเล็งดีๆนะครับโอ้โห เนี่ยดูดิผมไม่ค่อยอยากจะทุบเท่าไหร่นะมันจะเป็นแบบเนี้ย โอเคจากนั้นทุบด้านข้างทิ้งได้เลย เดี๋ยวมันจะมองเห็นแหละ ทีนี้จะมองเห็นทุกตัวแน่ <laughs> ซึ่งไอ้ขั้นตอนเนี้ย ถ้าแบบไม่ได้โลภแบบหิวของขนาดนั้นผมเนี่ยไม่แนะนำให้ทำนะครับไอ้ทุบข้างๆทิ้งเนี่ยเพราะบางทีมันตกรางแล้วแบบมันตกไปข้างล่างแล้วต้องทำใหม่นะครับแต่ถ้าจะเอาคุ้มก็แบบนี้ได้อยู่ แต่มันจะมาแล้วมาแล้ว โหอาปากค้างมาเลยนะหนุ่ม มาลงไปดูข้างล่าง เอามันตกมาตัวตกมาตุยเลยนะ สงสัยสูงไปนะครับก็ไปปรับสูงประมาณ40บล็อกก็ได้ผมสำหรับผมอะเอาหมัดต่อยก็ตุยละตอนนี้